รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ยคุณผู้ชมคิดถึงอะไรบ้างคะหลายคนก็อาจจะนึกถึงแตกต่างกันไปนะคะบางคนบอกว่าน่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจแต่บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นการลงทุนในหุ้นนะคะหรือแม้แต่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าคอนโดมิเนียมค่ะแต่อีกบางกลุ่มก็อาจจะบอกว่าน่าจะหมายถึงการลงทุนทางเลือกค่ะซึ่งตราไปรษณียากรหรือว่าสแตมป์นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่คนไทยนิยมกันมากพอสมควรเลยนะคะบางคนก็บอกว่าซื้อไว้อย่างเดียวเก็บสะสมไม่ขายเลยแต่ก็มีกลุ่มหนึ่งนะคะที่ซื้อแล้วก็ขายทำกำไรค่ะโดยสแตมป์นี้มีเสน่ห์อย่างไรเราจะตีค่าของสแตมป์ได้ในรูปแบบไหนนะคะจะไปฟังกันกับรุ่นใหญ่ของเรานะคะนายกสมาคมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยกันค่ะ ดร.ประกอบจิรกิตินะคะเป็นนายกสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยค่ะปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปีมีประสบการณ์ทำงานหลายแห่งทีเดียวนะคะทั้งรับราชการเป็นอาจารย์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยโดยเป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีและรองผู้ว่ากทมค่ะปัจจุบันนี้ท่านบอกว่าไม่ได้ทำงานนะคะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเกษียณเพราะว่าใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปในการพบปะผู้คนและท่านเองยังชอบอ่านหนังสือด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรู้ทั่วไปหรือว่าหนังสือที่เป็นนิยายนะคะเพราะว่าทำได้ด้วยตนเองทำเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์เหมือนเช่นการออกกำลังกายที่สำคัญไม่ได้รบกวนผู้อื่นด้วยค่ะ ส่วนเรื่องการเงินส่วนบุคคลนะคะดร.ประกอบบอกว่าก็ใช้หลักการออมเงินตามหลักของพระพุทธเจ้าค่ะแบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันส่วนแรกเนี่ยเอาไว้ใช้เองส่วนที่สองให้ครอบครัวส่วนที่สามเพื่อการลงทุนและส่วนที่สี่ก็คือเงินฉุกเฉินนะคะซึ่งเงินลงทุนกับเงินฉุกเฉินนั้นก็มีไว้ให้อุ่นใจนั่นแหละค่ะ มาดูเรื่องสแตมป์กันดีกว่านะคะดร.ประกอบบอกว่าสแตมป์เนี่ยก็เป็นของที่คนส่วนใหญ่สะสมกันตั้งแต่วัยเด็กแล้วเมื่อโตขึ้นหลายคนก็เลยเลือกศึกษาเรื่องนี้เพิ่มขึ้นซึ่งเสน่ห์ของสแตมป์ก็คือ หนึ่ง ความสวยงาม สอง ก็คือมีความรู้ที่ได้รับจากสแตมป์ด้วยนะคะซึ่งถือเป็นความน่าสนใจและข้อสามก็ฝึกให้เป็นคนช่างสังเกตด้วยอย่างเช่นใครจะรู้ว่าสแตมป์ตลกเนี่ยนะคะที่มีข้อผิดพลาดในการพิมพ์เนี่ยมูลค่าจะสูงขึ้นมาด้วยค่ะ สแตมป์ใช้แล้วกับสแตมป์ใหม่หลายคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะราคาไหนจะสูงกว่ากันนะคะดร.ประกอบบอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับรายละเอียดถ้าตาประทับสวยงามคมชัดมีค่าก็จะดึงดูดมากกว่าโดยเฉพาะถ้าอยู่ในซองจดหมายโบราณก็จะสะท้อนถึงการเดินทางด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการส่งจดหมายตั้งแต่ที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งหรือสถานที่ที่จดหมายนั้นเดินทางผ่านไปนั่นเองค่ะ แต่คนที่ชอบสแตมป์สะสมสแตมป์แต่ไม่ขายก็มีเยอะเหมือนกันส่วนคนที่ซื้อแล้วก็ลงทุนก็มีไม่น้อยนะคะแต่ก็จะมีวิธีการเก็บคนละรูปแบบค่ะโดยการเก็บสแตมป์ก็ต้องดูความชื้นดูเรื่องของมลภาวะรวมถึงการขาดหรือว่ารอยเปื้อนด้วยและกาวด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้สแตมป์นั้นไม่สมบูรณ์ โดยราคาสแตมป์นะคะบางครั้งเนี่ยเริ่มต้นที่ห้าสิบสตางค์เนี่ยอาจจะขยับเป็น หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท หรือเป็นแสนก็มีค่ะนี่คือแง่มุมที่เราไปพูดคุยกับดร.ประกอบจิรกิตินายกสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทยมาค่ะ คุณผู้ชมคะเสน่ห์ของสแตมป์นี่มีหลากหลายทีเดียวนะคะไม่น่าเชื่อว่าดวงเล็กๆนะคะแบบนี้จะสามารถที่จะมีมูลค่าเพิ่มได้อย่างมหาศาลถ้ารู้จักสะสมแล้วก็เลือกลงทุนให้ถูกต้องนะคะไม่แน่ใจว่าการลงทุนในสแตมป์นั้นจะเหมือนกับการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องนี้พร้อมกันกับพี่ตุ๊ค่ะคุณเกษรามัญชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊สะสมสแตมป์บ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อ ต้องเคยแน่นอนค่ะ ตอนเด็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทุกคนก็จะเห็นในเรื่องของการสะสมแสตมป์อะค่ะ
ใช่ค่ะเฟิร์นเองก็เคยสะสมสแตมป์เหมือนกันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันด้วยนะคะแต่เวลาเปลี่ยนไปเนี่ยรูปแบบในการใช้ชีวิตแล้วก็ในการที่จะลงทุนของคนก็อาจจะต่างกันไปนะคะไม่แน่ใจว่าวิธีในการลงทุนนะคะพี่ตุ๊ให้ประสบความสำเร็จของสแตมป์หรือว่าสินทรัพย์ประเภทอื่นๆหรือแม้แต่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงบ้างอะคะพี่ตุ๊
ใช่ ค่ะ คงไม่ต่างกันนะคะ เพราะว่ามันเหมือนว่าเรารักอะไรชอบอะไรหรือเราต้องการลงทุนอะไรเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เราก็ควรจะมีพฤติกรรมที่เรียกว่าที่น่าทำนะคะ
อืม
ประมาณสัก เจ็ดแปด อย่างเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นนะคะ
มีอะไรบ้างคะพี่ตุ๊
เรารักอะไรเราชอบอะไรเราต้องศึกษาหาความรู้ให้มันกระจ่างไปเลยว่าทำไมเราถึงชอบอันนั้นแล้วเราอยากทำอะไรกับเขานะคะ
อืม ค่ะ
ถัดไปเนี่ยเวลาเราอยากจะเรื่องของลงทุนเนี่ยสิ่งสำคัญที่เคยได้ยินบ่อยๆก็คือว่าต้องกระจายใช่ไหมคะลงไปในสินทรัพย์หลากประเภท
อืม ใช่ค่ะ
เพราะบางประเภทอาจวันนี้ได้กำไรบางประเภทวันนี้ไม่ได้กำไรเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะกระจายเงินลงทุนได้ค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอ๊ะ เวลาเราจะลงทุนต่างๆเนี่ย เราลงทุนระยะยาว เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องกำหนดนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของแนวทางว่า เอ๊ะ ช่วงนี้จะลงทุนอะไรดีนะคะหรือช่วงปีหน้าจะลงทุนอะไรดี
อื ม อือฮึ
ถ้าเกิดเรากำหนดไว้แล้วเราซื้อไปแล้วเกิดมันขาดทุน
ค่ะ
เราก็จะต้องกำหนดว่าถ้าเกิดผลขาดทุนเนี่ยมันมากกว่าที่เรารับได้ เราอาจจะเรียกว่าเราทำการบ้านมาผิดก็ได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าเราจะลงทุนอะไร
อะฮะ
อันแรกคือต้องกำหนดว่าเราจะคัดลอสที่เท่าไหร่
อืมตัดขาดทุนที่เท่าไรใช่ไหมคะ
ก็คือ ตัดขาดทุนที่เท่าไหร่ได้เลยเพราะว่าบางครั้งบางคราวเราอาจจะทำการบ้านมาไม่ถูก
อืม ค่ะ
หรือระยะ หรือเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนะคะ
อือฮึ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือว่าคนเราต้องมีวินัย
ค่ะ
ในการลงทุนต่างๆ เราก็ต้องใช้วินัย เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องจริงจังใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็ต้องไปศึกษามีวินัยแล้วยังต้องไปศึกษาว่าการลงทุนบางทีเช่นลงทุนสแตมป์ก็มีรูปแบบหนึ่งหรือถ้าลงทุนหุ้นก็มีอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เขาต้องซื้อต้องขายอย่างไร
แตกต่างกัน
หรือแม้แต่บางคนออกไปลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
อืม
ก็ต้องไปรับทราบวิธีการซื้อขายเหล่านั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อทุกคนลงทุนแล้วจะต้องมีการบันทึกไว้ว่าเอ๊ะ
อื
เราไปซื้ออะไร
ม
เราไปขายอะไรเมื่อไหร่
ค่ะ
แล้วแต่ละเรื่องเราได้รับผลตอบแทนอย่างไรใช่ไหมคะ
อือฮึ
เมื่อเราบันทึกไว้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะติดตามผลการลงทุนของเราได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะถ้าเราไม่ได้บันทึกไว้
ค่ะ
เราก็ไม่สามารถที่จะติดตามมันได้อะค่ะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นประมาณ
ค่ะ
แปด ข้อนะคะพี่ตุ๊ที่เป็นพฤติกรรมที่เราควรใช้ในการลงทุนกับสินค้าหรือว่าสินทรัพย์ทุกๆประเภทเลย
ค่ะ
จะสแตมป์จะหุ้นนะคะ หรือว่าลงทุนทำธุรกิจ หรือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็หยิบยกเรื่องเหล่านี้ไปปรับใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่ตุ๊แหมบอกข้อมูลเราเพียบเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มาแบ่งปันมุมมองดีๆในรายการลงทุน สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ขอบคุณพี่ตุ๊มากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ